สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับฟุตบอลโลก 2026 ทีมชาติไทยของพวกเราได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้คงต้องเฟ้นหานักเตะ GEN ใหม่ในการคัดบอลโลกครั้งต่อไป คือฟุตบอลโลก 2030 ที่จะเริ่มทำการแข่งขันรอบคัดเลือกในช่วงปี 2027 สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในการคัดบอลโลกครั้งนี้ เอาจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่เราไม่สามารถขยับขึ้นไปอยู่ในโถ2ของเอเชียได้ หลังจากที่ไทยเราไม่สามารถทำแรงกิ้งขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 18 ของเอเชียได้ทำให้ต้องอยู่ในโถที่ 3 โดยผลการจับสลากออกมาโถ1ไทยเราต้องเจอกับเกาหลีใต้ ต้องยอมรับว่าไทยเราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว โถ2เจอจีน โถ4เจอกับสิงคโปร์ แต่ถ้าเราทำแรงกิ้งขึ้นไปอยู่ในโถที่ 2 ของเอเชียได้ ไทยเราอาจจะอยู่ในสายที่เบากว่านี้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าหนักจนเราไม่สามารถที่จะผ่านได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในการคัดบอลโลกครั้งนี้ จะโทษเกมที่เราเอาชนะสิงคโปร์3ประตูต่อ1ก็ไม่ได้ มันต้องย้อนไปเกมแรกที่เราเปิดบ้านแพ้กับจีน1ประตูต่อ2ภายใต้การคุมทัพของมาโน่ โพลกิ้ง ถ้าเกมนั้นมาซาทาดะ อิชิอิคุมทัพ เราอาจจะไม่แพ้ทีมชาติจีนคาบ้านก็เป็นไปได้ เกมที่เราเอาชนะสิงคโปร์ได้3ประตูต่อ1ถ้าจะโทษมาซาทาดะ อิชิอิต้องโทษการแก้เกม การเปลี่ยนตัวผู้เล่น โดยเสียดาย2ผู้เล่นเกมรุกที่ไม่ได้ลงสนามในเกมนั้น อย่างชานรงค์พรหมศรีแก้ว และธีรศักดิ์เผยพิมาย โดยทางมาซาทาดะ อิชิอิเลือกที่จะส่งนักเตะอย่างพีรดล ฉ่ำรัศมี และอิรฟาน ดอเลาะซึ่งไม่ใช่นักเตะเกมรุก แต่โดยรวมแล้วถือว่าอดีตกุนซือของทีมคาชิมะ แอนท์เลอร์ชุดรองแชมป์สโมสรโลก ถือว่าทำผลงานได้ดีกับทีมชาติไทยในระดับหนึ่งสำหรับไทยเราคงต้องสร้างทีมใหม่หลังจากหมดยุคของธีรศิลป์ แดงดา ธีราทรบุญมาทัน ชนาธิป สรงกระสินธ์รวมถึงสารัชอยู่เย็น ส่วนนักเตะชุดปัจจุบันที่อยู่ในข่ายในการคัดบอลโลกสมัยหน้า มีศุภชัย ใจเด็ดกองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าจากโอเอช ลูเวน สุภโชค สารชาติแนวรุกจากซัปโปโร และนิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กจากโอบีโอเดนเซ่ในลีกเดนมาร์ก ซึ่งคาดว่ายังน่าจะอยู่ในข่ายในการคัดบอลโลกสมัยหน้า โดยเฉพาะสุภโชค สารชาติ และนิโคลัส มิเคลสัน เปิดโฉมนักเตะ GEN ใหม่ในการคัดบอลโลกครั้งต่อไปว่ามีใครน่าสนใจกันบ้าง รายแรกเป็นจูด ซึมซับเบล กองหน้าตัวจบสกอร์อายุ 20 ปี จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ ชุด U21 จูด ซึมซับเบล ปัจจุบันอายุ 20 ปี บอลโลกสมัยหน้าจะอายุ 24 ปีพอดี โดยเจ้าตัวเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์มาสดๆร้อนๆ และเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางมาดามแป้งหามารอเสียบในรอบ 3 แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดหลังจากที่ไทยตกรอบ 2 โดยเจ้าตัวได้ไปชมเกมนัดที่ไทยเอาชนะสิงคโปร์ได้3ประตูต่อ1โดยทางจูดเบลคงอยากจะลงไปจบสกอร์ให้กับทีมชาติไทยเต็มทีหลังจากที่ไทยพลาดโอกาสทองที่จะได้ประตูอยู่หลายครั้ง เชื่อว่าจูด เบล เจ้าตัวยังน่าจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยเหมือนเดิม เพราะการที่จะเบียดนักเตะอังกฤษด้วยกันไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ มันเป็นเรื่องค่อนข้างยาก เอเชียคัพรอบคัดเลือก 2027 น่าจะเห็นจูด เบล มาล่าตาข่ายให้กับทีมชาติไทยแน่นอน และเชื่อว่าไทยเราคงน่าจะหมดปัญหากองหน้าไม่คม รายที่ 2 เป็นโจนาธาน เข็มดี เซ็นเตอร์แบ็กลูกครึ่งไทยเดนมาร์กอายุ 22 ปี เจ้าของส่วนสูง 190 เซน รายนี้ไม่มีไม่ได้สำหรับทีมชาติไทย GEN ใหม่ ฟุตบอลโลกสมัยหน้าโจนาธาน เข็มดี เจ้าตัวจะอายุครบ 26 ปีพอดี เกมที่ไทยเอาชนะสิงคโปร์ได้ 3 ประตูต่อ 1 คู่เซนเตอร์แบ็กทั้งกฤษดา กาแมน และเอเลส ดอเลาะถือว่าสอบไม่ผ่าน สิงคโปร์ขึ้นเกมมาแค่ 2-3 คน แต่ทำเอากองหลังทีมชาติไทยเสียวทุกครั้ง โดยคู่เซนเตอร์แบ็กไทยทั้งกฤษดา กาแมน และเอเลส ดอเลาะไม่สามารถหยุดสองพี่น้องฟานดี้ได้เลย โดยเกมดังกล่าวมีเพียงแค่ธีราทรเท่านั้นที่เล่นได้ดีในแผงหลัง ถึงเวลาเขาเสียทีสำหรับโจนาธาน เข็มดี ในตำแหน่ง CB ของทีมชาติไทย ฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวเป็นตัวหลักให้กับทีมราชบุรี FC ที่ขาดไม่ได้ โดยลงสนามให้กับทีมราชบุรี FC ในเกมลีกไปทั้งหมด 26 นัด และทำได้ 1 ประตู โดยจุดเด่นของโจนาธาน เข็มดีคือ ตัวใหญ่แต่มีความคล่องตัวสูง รายที่ 3 เป็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร อายุ 24 ปี เพลย์เมคเกอร์จากเมืองทองยูไนเต็ด ฟุตบอลโลกสมัยหน้าเจ้ากันจะอายุ 28 ปีพอดี ถ้าไม่เจ็บเจ้ากันคือกองกลางคุณภาพของทีมชาติไทยอีกราย ฟุตบอลโลกสมัยหน้าไม่รู้ว่าชนาธิป สรงกระสินธ์เจ้าตัวจะไหวหรือไม่ แต่เจ้ากันคือตัวเลือกที่น่าสนใจในตำแหน่งของชนาธิป โดยเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเป็นนักเตะที่เล่นบอลด้วยสมอง โดยเจ้ากันเคยติดทีมชาติไทยชุด U23 ในยุคของอากิระ นิชิโนะมาแล้ว และยังติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของมาโน่ โพลกิ้งมาแล้ว ชุดที่คว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2020 ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ โดยทางอากิระ นิชิโนะอดีตกุนซือทีมชาติไทย ถึงกับเอ่ยปากชมว่ามีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับอันเดรส อิเนียสตา ฤดูกาลนี้หลังจากที่เจ้าตัวหายเจ็บกลับมา ลงสนามให้กับเมืองทองไปทั้งหมด 14 นัด ยิงได้ 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ หากเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรร่างกายฟิตเต็มร้อย แฟนบอลไทยอาจจะลืมชนาธิป สรงกระสินธ์ก็เป็นไปได้ รายที่ 4 เป็นเอราวัณ กานีเย อายุ 18 ปี จากสโมสรโอลิมปิกลียง ชุด U21 สำหรับเอราวัณ กานีเย แฟนบอลไทยเห็นฝีไม้ลายมือมาแล้ว ในศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์ ฟุตบอลโลกสมัยหน้าทางเอราวัณ กานีเยจะอายุ 22 ปีพอดี และถือว่ายังเป็นนักเตะดาวรุ่งแห่งวงการฟุตบอลไทยคนหนึ่ง เล่นได้ทุกตำแหน่งริมเส้น ไม่ว่าจะเป็นวิงแบ็กหรือปีก มีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับดาวเตะต้นยุค 2000 อย่างอาเดบายอร์ กองหน้าของทีมอาร์เซนอล เสียดายที่ไทยตกรอบในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 2 เอราวัณ กานีเยเป็นนักเตะอีกรายที่จะรอเสียบรอบ 3 หากไทยผ่านเข้ารอบไปได้ รายที่ 5 เป็นชนภัทร บัวพันธ์ เซนเตอร์แบ็กวัย 20 ปี เจ้าของส่วนสูง 193 เซน จากทางบีจีปทุมยูไนเต็ด ฟุตบอลโลกสมัยหน้า ชนภัทร บัวพันธ์ จะอายุ 20 ปีพอดี สำหรับชนภัทร บัวพันธ์ ถือว่าเป็นนักเตะแบกอายุของทีมชาติไทยคนหนึ่ง ติดทีมชาติไทยชุดU23 ตั้งแต่อายุ 18 ปี ฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวเบียดเซนเตอร์แบ็กรุ่นน้าอย่างวิกเตอร์ การ์โดโซ ตกเป็นตัวสำรองของทีมบีจีปทุมยูไนเต็ด โดยลงสนามให้กับทางบีจีปทุมไปทั้งหมด 18 นัด ทำได้ 1 แอสซิสต์ และผ่านฟุตบอลรายการสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชีย อย่าง AFC แชมเปี้ยนลีกมาแล้ว ชนภัทร บัวพันธ์กับโจนาธาน เข็มดี อาจจะเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กในฝันของแฟนบอลไทยหลายคนก็เป็นไปได้ และรายที่ 6 เป็นธนกิจ โชติเมืองปัก ปีกซ้ายวัย 17 ปี จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ฟุตบอลโลกสมัยหน้า ธนกิจ โชติเมืองปัก จะมีอายุเพียง 21 ปีเท่านั้น ธนกิจ โชติเมืองปัก เจ้าตัวเป็นวันเดอร์คิดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ต่อจากศุภณัฏฐ์ เหมือนตาอย่างแท้จริง ฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามให้กับบุรีรัมย์ไปทั้งหมด 19 นัด ทำได้ถึง 2 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ ฟุตบอลโลกสมัยหน้าจะมีอายุเพียง 21 ปี ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งแห่งวงการฟุตบอลไทยอีกยาว โดยเจ้าตัวมีจุดเด่นในการเลี้ยงบอลและไปกับบอลได้ดี และสามารถลงมาพลิกเกมให้กับบุรีรัมย์อยู่หลายครั้ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าใครบ้างที่จะเป็นเจนใหม่กับทีมชาติไทยในการคัดบอลโลกสมัยหน้า หลังกำลังหมดยุคของธีรศิลป์ แดงดา ธีราทร บุญมาทัน สารัช อยู่เย็น รวมถึงชนาธิป สรงกระสินธ์ สำหรับไทยเรายังมีโปรแกรมสำคัญคือทำศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกที่ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพ สำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบ 3 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลเอเชียคัพรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ โดยรอบคัดเลือกจะมี 6 สาย สายละ 4 ทีม จะเอาแชมป์ของแต่ละกลุ่มผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายทันที โดยไทยเราถูกจัดอยู่ในโถที่ 1 โดยโถที่ 1 ประกอบไปด้วยซีเรีย ไทย ทาจิกิสถาน เวียดนาม เลบานอน และอินเดีย โถ 2 มาเลเซีย เติร์กเมนิสถาน ฟิลิปปินส์ อัฟกานิสถาน เยเมน และฮ่องกง โถ 3 สิงคโปร์ มัลดีฟส์ ไต้หวัน เมียนมา เนปาล และภูฏาน และโถที่ 4 เป็นบังกลาเทศ ลาว ปากีสถาน และ 3 ทีมที่มาจากรอบเพลย์ออฟ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นเช่นไรพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ